หลงไหม นิดนึงเนาะ <laughs> แต่ถ้าสวดที่วัดพระอาจารย์ก็จะแบบปรับให้เร็วกว่านี้นิดนึงเพื่อเราจะดูสมองเรามันจะได้ คือถ้ามันคิดเรื่องข้างนอกนิดเดียวเนี่ยมันก็จะเพี้ยนและจะผิด นะเราก็สวด นะให้มันเร็วขึ้นเพื่อตั้งกติกากับตัวเอง การสวดมนต์เนี่ยโยมมันจูงใจเราให้กลับมาอยู่ฐานที่ตั้งเดิมได้เร็วดีเหมือนกัน ถ้าจะถามว่ามนต์บทไหนดีที่สุด มันก็ต้องถามกลับไปว่าอาหารที่โยมชอบอะ อาหารของแต่ละคนน่ะแต่ละคนชอบเหมือนกันไหม แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน งั้นเมื่อเราชอบไม่เหมือนกัน มันก็คงดูเหมาะควรแก่สุขภาพคนที่เป็นเบาหวานเขาก็อาจจะไม่เสริมแรงเบาหวานด้วยอาหารชนิดนั้นคนที่เป็นโรคไตก็ไม่ไปเสริมแรงมันด้วยอาหารประเภทนั้น นะมันก็ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบทสวดมนต์ก็เช่นเดียวกันสวดบทไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่เป็นการแบบอ้อนวอนขอที่ดลบันดาลจากฟ้าจากสวรรค์จากใคร แต่มันต้องเป็นบทที่เป็นการลงมือกระทำด้วยตัวเองพึ่งตนเองแล้วก็พึ่งธรรมะ แต่บทไหนที่เราสวดแล้วเรารู้สึกว่าเข้าใจแก้ปัญหากับ ปัญหา ของเราได้ตรงจริตของเราเป็นยังไงอันเนี้ยต้องดูแล้วแต่ของใครของท่าน นะตามความสะดวกของตัวเอง ใช่หรือไม่ใช่ ในบทเพลงมีธรรมะไหม มีไหม มีในเพลงก็มีธรรมะ แล้วแต่เราจะเลือกว่า เราจะ มีหาเพลงสักเพลงหนึ่งให้มันเหมาะกับ ชีวิตเรา เดี๋ยวร้องเพลงนี้พร้อมกันหน่อย ลุงแอดคาราบาวมาเลย ทะเลใจทะเลใจพระอาจารย์ว่าเนื้อหาดี เขาแต่งไว้เนื้อหาดีมาก พร้อมๆกัน2 3คิดซะว่าอยู่ในร้านเหล้าแล้วกัน <coughs> เห็นไหม ทุกข์ที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพร่ำเพรื่อ ใจมันยังเอามาคิดวนนะมันเหมือนกับเป็นแผลเล็กๆที่แก้มยุงกัดแล้วก็เกาเกา เกาซะจนแผลเหวอะหวะไปหมดติดเชื้อ ก็มี คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะว่าคิดเรื่องเดิมเก็บของเก่ามาเคี้ยวซ้ำเคี้ยวซ้ำอยู่นั่นเอง ไม่ออกจากความคิดนั้นเสียที อานาปานสตินะออกได้จริงๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ตอนนี้ร้านเหล้าปิดแล้วนะ <laughs> งั้นเราให้กำลังใจตัวเองได้ไหม ได้นะ พระอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้โยมผ่านอะไรกันมาบ้างนะจริงๆนะเวลาพอกว่าจะมานั่งจุดนี้โอ้โหพระอาจารย์เชื่อว่าโยมผ่านมาเยอะแต่ไม่รู้ว่าโยมจะผ่านอะไรมาก็ตามทีถ้าผ่านเซเว่นนะช่วยซื้อของ ซื้ออะไรมาฝากหน่อยแล้วกันอย่ามามือเปล่าเลยโยมฉัน <laughs> เนาะจริงๆ <laughs> มีอะไรก็เอามาฝากกันบ้างเถอะ <laughs> เราให้กำลังใจกัน ดีกว่าที่จะไปพูดในเชิงลบๆอย่าไปพูดในเชิงลบๆให้ตัวเองเป็นทุกข์เลย นะ เดี๋ยวตายแล้วพระอาจารย์ลืม เราก็ให้กำลังใจตัวเองได้ใช่ไหม ได้ ลองร้องเพลงนี้พร้อมกัน 1 2 3
เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมาย ไม่หนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด เมื่อโลกนี้อ้างว้างมืดมนหนทางไม่มีใครให้คำปรึกษา สิ้นหวังอ่อนแรงรู้สึกอ่อนล้าไม่มีคนเยียวยาหัวใจ เมื่อกัดฟันดิ้นรนจนมีน้ำตามองซ้ายขวาก็ยังไม่เห็นใคร ที่จะคอยเยียวยาหัวใจ ในวันที่เจ็บช้ำลองหันมองไปดูกระจกในห้องน้ำปาดน้ำตาปาดความคืนคม มองหน้าตัวเองแล้วชื่นชมเธอเก่งรู้ไหม เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้นเธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมายไม่หนทางมืดมนเจียนตายแต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอเธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอและคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด
นะใครจะให้กำลังใจเราได้ดีเท่าตัวเราเองเนาะ ให้กำลังใจตัวเองดีกว่า พร้อมกัน
เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมาย แม้หนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด
สาธุหน่อยสาธุ <laughs> ไม่มีใครให้กำลังใจเราดีเท่ากับตัวเราเอง นะการพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสก่อนปรินิพพาน ว่าขอให้มีธรรมะเป็นที่พึ่งเถิดอย่าไปมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แล้วก็พึ่งตัวเองเถิด เห็นไหมพระพุทธเจ้าจึง ตรัสว่าพระองค์เนี่ยรังเกียจภิกษุผู้แสดงฤทธิ์ นะพระพุทธเจ้ามองเห็นภิกษุผู้แสดงฤทธิ์และอวดฤทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องน่าขยะแขยง เหตุผลก็เพราะว่า พระพุทธเจ้า ทราบดีว่าเมื่อมีพระองค์ใดองค์หนึ่งไปแสดงฤทธิ์เดชเช่นว่าท่านเหาะได้จริงก็จริงอยู่หรอกแต่ท่านไปเหาะให้ชาวบ้านเขาดู ชาวบ้านก็จะรู้สึกทันทีว่า เนี่ยเรามีของวิเศษเดี๋ยวเราจะไปขอให้ท่านช่วยเรา เห็นไหมเมื่อไปขอให้ช่วยปุ๊บ มันก็จะออกจากการที่จะพึ่งการภาวนาของตัวเอง เห็นไหมออกจากการ พึ่งตน พึ่งความเพียรของตัวเองแต่จะไปขอให้ท่านเนี่ยช่วยเสกให้เราเนี่ยเป็นเหมือนท่านด้วย พระพุทธเจ้าจึงกลัวไงจึงบัญญัติไว้เลยภิกษุใด เป็นผู้ที่มีความวิเศษแต่ไปเอาความวิเศษไปอวดเขาพระเจ้าปรับเป็นอาบัติ หรือถ้าไม่มีความวิเศษแล้วไปประกาศว่าตนเป็นผู้วิเศษ พุทธเจ้าก็ปรับเป็นอาบัติแรงเลยเรียกอาบัติปาราชิกเลยขาดจากความเป็นพระสะบั้นเลยขาดออกไป เนี่ยนะพระพุทธเจ้าคือค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องนี้มากนะ แต่ในปัจจุบันก็ค่อนข้างจะเยอะนะเรื่องการทำให้คนรู้สึกว่า องค์เนี้ยมีความวิเศษ เห็นไหมแล้วก็มีศาสดาใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะเจ้าลัทธิอะไรนู่นนี่นั่นอะไรนี่แล้วไปเข้าคอร์สกันยัง25,000เนี่ยไปเข้ากันยัง ต้องรีบไปสมัครเลยนะมันจบชาตินี้กันทันทีดีไหม ฮะ แต่ว่าอาจารย์ชอบใจอย่างเดียวคือผ่อน 0% 10 เดือนเนี่ยชอบตรงนี้แหละ ตรงอื่นก็ไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยมันมีลัทธิอะไรแบบความคิดแปลกๆออกมาเยอะ คือจริงอยู่โยมอาตมาเราทุกคนเชื่อใช่ไหมว่า เกือบทั้งหมดไม่มีใครเชื่อหรอก นะแต่เชื่อไหมว่ามีบางคนที่เชื่อ งั้นเขาก็จะมาเก็บตกคนเหล่านี้แหละ เราก็รู้ดีเอ้ยคุณมาทำอะไรตลกมากเลยไม่มีใครเชื่อคุณหรอก มันไม่มีใครที่จะไม่เชื่อทั้งหมดหรอกมันจะมีบางส่วนที่เชื่อเขาก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยจากคนที่เชื่อนี่แหละก็จะได้คนกลุ่มนี้ไป อย่างคนกลุ่มที่มั่นคงแล้วไม่มีทางที่เขาจะเชื่อใช่ไหม อย่างเรานี่เราฟังดูเราก็ถือว่าเป็นสีสันโซเชียลไป ทำให้มันเป็นสีสันไป นะ แต่เราก็อย่าไปมองว่าเขาเป็นคนดีคนเลวคนร้ายอะไรผู้มีธรรมะแล้วจะไม่มองใครว่าเป็นคนเลวคนชั่วแต่จะมองเพียงแค่ว่า คนหลงกับคนไม่หลงแค่นั้นเอง แต่เราเนี่ยยังถือว่าเรายังหลงอยู่ไหม ไม่งั้นก็ไม่มานั่งกันอยู่ตรงนี้หรอกนะ ไม่งั้นป่านนี้ก็ ไปไหนกันแล้วเนี่ยไปนิพพานกันหมดแล้วนี่ยัง มาวนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ย แต่ยังดีใจว่าหลายคนไม่ย้อมผม ในแค่มองพระอาจารย์รู้เลยว่าโยมไม่ย้อมผมอ่ะ จริงๆน่าจะขาวไปมากกว่านี้แต่ว่าโยมไม่ย้อมอ่ะ โยมไม่ยอมเอาเคมีใส่หัวตัวเองอ่ะ ดีดีดีให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็ดีเหมือนกัน นะ แล้วเราก็ อยู่กับธรรมะอย่างถูกต้อง อย่าไปหลงประเด็นกับสื่อต่างๆที่ออกมาจนบางทีก็ฟุ้งไปหมดเลย นักข่าวก็ชอบมาสัมภาษณ์หลวงพ่อพยอมอยู่นั่นแหละมาจี้ให้หลวงพ่อพูดอยู่นั่นแหละ คือเขารู้ว่าอะไรที่มันพอที่จะออกไปแล้วคนสนใจถ้าหลวงพ่อพระพยอมพูดปั๊บคนก็สนใจฟัง ถ้ามาสัมภาษณ์เราเงี้ยคนก็อาจจะไม่ได้สนใจ ก็จะเป็นสีสัน แต่ให้เราจับหลักไว้ให้ได้ก็แล้วกันถ้ามันต่อให้ มีเจ้าลัทธิจะเกิดขึ้นอีกมากมายเท่าไหร่ก็ตาม ให้เราจับหลักไว้ ว่าไม่มีอะไรเลยที่จะเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ อย่างวันนี้ที่เรามาเจอกันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร ไม่มีความบังเอิญใช่ไหม บางคนจะมาก็ไม่ได้มา ใช่ไหมวันก่อนก็มีรถทัวร์รถอะไรที่เขาไปผ้าป่ากันแล้วก็ไปเสียชีวิตกันตั้งหลายคน นะบ้านหนึ่งก็เมียเขาก็จะไปพอดีแต่บังเอิญมันมีเหตุไม่ได้ไปผัวเขานั่งอยู่บ้านก็บอก เสียดาย คือ เขาเสียดายที่เมียเขาไม่ได้ไปเขาบอกทำไมโยมอยากให้เมียไปทอดผ้าป่าใช่ผมอยากให้เมียผมไปทอดผ้าป่ามากเลย แต่เมียผมขึ้นรถไม่ทัน มันผิดที่ผมนี่แหละไปส่งขึ้นรถไม่ทัน แล้วโยมไม่ได้ข่าวเลยว่าเขารถเขาไปชนกันแล้วตายตั้งหลายคนนั่นแหละผมมาดีเสียใจตอนนี้แหละ <laughs> มันรักเมียยังไงเนี่ยงงนะรักยังไง รักจนอยากให้เมียไปผ้าป่ากับเขาเนี่ยนะ ศาสดาของเราสอนไว้ดีแล้ว ท่านแนะนำไว้ดีแล้วถูกและตรงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างเกิดขึ้นมา โดยเหตุและผลทั้งหมด ถ้าไม่มีเหตุสิ่งนั้นก็จะไม่ปรากฏผลแน่นอน เหมือนเวลาพอเราขอนะเช่นข้าพเจ้านะขอกุศลผลบุญของข้าพเจ้าบุญนี้จงสำเร็จมีแก่บิดาของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไป ขอผลบุญพระอาจารย์ก็ไปนึกถึง เอ๊ะเราทำเรื่องนี้ไปหรือยังนะทำเป็นคลิปไปหรือยัง ผลบุญเดี๋ยวพระอาจารย์อาจจะไปนั่งอยู่โคนต้นไม้อะไรที่มีผลสักแต่ที่วัดเห็น มีขนุนอยู่เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องใกล้ๆลูกขนุน ขอกุศลผลบุญก็นึกถึงเนี่ยผลของขนุน งั้นขนุนมันจะมีผลมันก็มีรากมีต้นมีกิ่งมีใบมีดอก งั้นถ้าเราหวังผลบุญแต่เราไม่ได้ดูแลรากบุญต้นบุญกิ่งบุญใบบุญดอกบุญ เราหวังแต่ผลบุญ เราจะเป็นคนขี้หวังมากเกินไปไหมโดยที่เราไม่ได้สร้างเหตุตั้งแต่รากขึ้นมาเลย เมื่อเราไม่เคยสร้างเหตุมาแล้วเราจะไปขอให้ผลบุญส่งมาให้เราเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้ งั้นถ้าวันนี้มันยังมีผลมาหรือไม่มีผลมาก็ตามทีเราเริ่มมาสร้างรากของเราให้มันแข็งแรงในชาตินี้ได้ไหมดีไหม เราก็อาจจะพูดเรื่องโครงเรื่องประมาณนี้แหละ เนี่ยโยมได้ฟังก่อนคนทั้งประเทศ3 ล้านกว่าคนในเพจเลยนะเนี่ย เนี่ยได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะลองว่ามันอยากคิดอยากจะพูดเรื่องอะไร ให้โยมได้ฟังก่อน